คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกมตลาดน้ำนะฮะแวะมาช้อปปิ้งสักหน่อยแล้วกันนะ ก็อยู่ที่ค่าย PG นะครับ เราอยู่กันที่Siam66 นะครับ มารอบนี้มีงบเข้ามาที่ 1,200นะฮะ เดี๋ยวผมจะเปิด bet 50ไปก่อนแล้วกันนะครับปะ เอา auto ด้วยสัก10รอบดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็จะทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะฮะ สำหรับเกมนี้ผมเพิ่งเข้ามาเล่นน่าจะเป็นรอบที่2นะฮะ ตอนนั้นเล่นไปก็แตกดีเหมือนกันนะครับ วันนี้ผมจะพยายามแบบว่าเล่นแบบ soft ๆแล้วกันนะฮะ จะไม่หวังกำไรเยอะนะครับ ขอแค่ได้ทุนไปต่อก็พอเนาะ มา ตอนนี้ auto เลยที่4รอบนะฮะ ตัวแพงสุดสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นปลาหมึกย่างครับ แต่มองไกลๆปลาหมึกกับ ชมพู่นี่คล้ายๆกันเลยนะฮะ มาไปกันต่อเลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะดัน bet 50ไปก่อนนะ ถ้ารู้สึกว่า เกมมันหน่วงจริงๆก็ค่อยขยับ bet แล้วกันนะครับ โอเคดอกนี้ได้อยู่ตัววายมาบึ้มบึ้มจัดไปครับผมมาก็มาดิครับอ้าว <laughs> เฮ้ยเอาว่ะ โอ้โห ลายเริ่มมานะฮะมาขนาด bet 50นะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ตัว scatter มาแค่ตัวเดียวนะครับโอเคครับผมได้มาที่ 1,947นะครับ mega win ไปนะฮะมา ไปกันต่อนะเดี๋ยวผมขอขยับ bet แล้วกันนะครับเอาเป็น bet 100นะฮะ เอา auto สัก10รอบเหมือนเดิมนะครับมา bet 100จะได้เข้า scatter หรือเปล่านะครับ มาได้มาที่400ได้อยู่ครับผม โอเคเข้าลายตัว J ได้มาที่30นะครับ มาตัวแพงจัดมาหน่อยเพื่อน auto 2รอบสุดท้าย มาเดี๋ยวผมกดปั่นเอาเองดูแล้วกันนะครับ อ้าว เรียบร้อยครับผม ไอ้มาสี่ตัว <laughs> จัดไปครับผม free spin ได้มาที่ 12 หมุนนะฮะ bet 100นะครับ มาดูว่าจะไปสุดได้ที่เท่าไหร่นะ เกมนี้ผมว่าถ้ามันแตกก็แตกหนักเหมือนกันนะครับ เข้าไหลมะนาวคูณ 2 ไป 120 ปึ้ม จังหวะนี้ โอเค ต่อวายมา ได้อยู่ 800 ครับผม โอเค เฮ้ย จังหวะนี้เอาดิ มา บึ้ม ไปอีกครับผม 7,000 เฮ้ย เอาว่ะ คูณ 8 <laughs> เรียบร้อย super mega win นะครับ 16,865 แรมเลยครับผม มา ตอนนี้เหลือที่ 5 รอบนะครับ ขึ้นคูณ 9 เรียบร้อย มีโอกาสแตกหนักนะครับ มา ตรงแพงหน่อยเพื่อน หิวปลาหมึก เออ คูณ 10 ไป 2,400 ต่อวายมาจัดหน่อยผักกาดดอง <laughs> เฮ้ย ไหลมารัวๆนะครับ ดอกนี้เอวรันปัด รันปัด รันปัด <laughs> 9,280 ครับผม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอก มา ขึ้นคูณ 14 นะฮะ รอบสุดท้าย เอาให้หนักเพื่อน เบาซะเสย โอเคครับผม ได้ไปที่ 27,240 นะฮะ เอาเรื่องจัดครับผม เอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันนะฮะ bet 100 โคตรสุดนะฮะ บันเทิงเลยนะฮะงานนี้ ก็พอเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปหาเกมใหม่เล่นต่อนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอมาใต้คลิปได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม